คดีนี้ไปดูรถติดติดหนับเลย
ผมนายพิทักษ์รังตยาธรผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านหมู่สี่ตำบลท่าข้ามอำเภอบางปะกงจังหวัดฉะเชิงเทรา รถติดมาก ขยับไปได้ทีละนิด
ขอย้ำอีกทีเรื่องนี้เป็นภาพจริงไม่ได้ถ่ายทำคนที่เห็นในภาพก็เป็นคนจริงๆไม่ใช่ตัวแสดง ขณะนี้รถกำลังติดอยู่ครับก็ขยับไปได้ทีละนิดทีละนิดถ้าเห็นติดอย่างเงี้ยเดี๋ยวสักพักต้องมีคนเปิดเลนใหม่แน่ๆ นั่นไงมาแล้วเปิดเลนใหม่ไปเลยแซงรวดเรามันใจร้อนเราไม่ยอมติดอย่างพวกนายหรอก เพราะเรามาติดแบบนี้แทน ว้ายช่วยด้วยรถเกยติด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 เดินหน้าก็ไม่ได้ถอยหลังก็ไม่ได้พอล้อมันลอย ว้ายช่วยด้วยเมาลงให้ที รถติดแต่ติดไม่เหมือนคนอื่นเขามันติดราว
อยากจะเตือนเพื่อนเราที่โง่เขลาลืมตัว เห็นกงจักรเป็นดอกบัวหลงมามัวลืมตัวไปได้
ขอย้ำอีกทีเรื่องนี้เป็นภาพจริงไม่ได้ถ่ายทำคนที่เห็นในภาพก็เป็นคนจริงๆไม่ใช่ตัวแสดง
ใจร้อน ไม่อยากจะติดเปิดเลนใหม่เสยไปติดบนราวเหล็กก็ขอให้ใจเย็นๆรถติดหน่อยก็ใจเย็นหน่อยแล้วกันครับ
รถติดเป็นเรื่องธรรมดาติดแบบนี้บ้างก็ดีเก๋ดี
ขอขอบคุณคุณพิทักษ์รังสยาธรผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านหมู่สี่ตำบลท่าข้ามอำเภอบางปะกงจังหวัดฉะเชิงเทราเรื่องรถติดราว